บอกคุณไม่ออกนะคะอ,อยู่กับพี่บิ๊กมานานเนาะแล้วก็ความรู้สึกทุกอย่างมันล้นใจนเปิดล้นนะคะไม่สามารถที่จะแบบกันกรองมาเป็นคําพูดได้แต่เชื่อแน่นอนถ้าใครแบบติดตามช่องทางสื่อโซเชียลต่างๆจะเห็นพี่น้องเขาบอกรก,กันตลอดไม่รู้ว่าหลังไม่แอบร้องให้เสียกก่ยน้ำตากีหยดนะคะแน่นอนว่าวิทยาชุดพิเศษของเราต้องได้รับชมตอนนี้พร้อมแล้วขอนะคาทุกท่านไปรับชมพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีจ้าพวกเราคือใครคะพวกเราคือพี่ชายน้องสาวน้องชายหรือเปล่าเนี่ยไหนไอซีไหนพ่ออยู่ไหนน้องเที่ยอยู่ไหนนิแตกอยู่ไหนแล้วเราคือใครเ้วคือครอบครัวอะไรเรารักกันไหม កេកកាឡាកាឡាកាអត់ទូករបស់នហ Happy birthday, happy birthday, happy birthday ทุกใครทาก่านโอเคอ่ะเปเคะคะ พุ่งไที่เป็นไปด้วยน้ําตาแต่มันเป็นน้ําตาแห่งความประทับใจเนาะแล้วมันก็เป็นน้ําตาแห่งความซาบซึ้งใจที่ทุกคนมีนี่แหละค่ะความรักค่ะความรักในครอบครัวความรักของชาวโตเกียวมินิสิทความรักของบอสเราใช่ครับค่ะแล้วเดี๋ยวในโอกาสนี้นะครับผมจะให้บอสบิสนะครับได้กล่าวชรู้สึกแล้วก็ขอบคุณแขกที่มาร่วมงานในงานนี้ครับยอนดเชิญครับค่ะผมก็อันที่จริงเนาะไม่รู้ว่ามีมิจินนี้เพราะว่าคุยกันคุยกันว่า ข้อิบองหงไหด้วยขาสมมติอย่างเดียวสินะมูอนิเมต์แต่จะมาภาพกันมูวไห้นะครับผมบก็เซอร์ไพรส์ามากกับคลิปที่ผ่านมาก็ถือว่ามันเป็นภาพที่ดีเราก็จะไม่ขอพูดอะไรอีกที่มันที่มันเป็นเรื่องเกา่เกาๆครับดีใจวันนี้ดีใจที่ที่มาถึงวันนี้ได้ก็ก่อนจะมาถึงวันนี้ก็ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันถือว่าอาจจะน้อยสําหับคนอื่นแต่ว่าเราอายุเท่านี้24ปีถือว่าเราเจอ,อยองที่มันหนักหน่วง ทุกๆอย่างมากเราแบกรับทุกอย่างแบกรับภาระทุกอย่างแต่ว่าเนื่องด้วยภาระเหล่านั้นแหละมันดักผัดถ้าเราเป็นคนที่สู้จนมีทุกวันนี้จนมีคําว่าตัวเกียวิมิวสิกมีทุกๆคนในวันนี้ภาระที่ผ่านมาไม่เคยทษความลำบากเพราะว่าถ้าเราไม่ลำบากในวันนั้นน่ะจะให้ตายมือนี้เขาก็เบอเป็นแบบนี้ถ้าเราสบายว่างแต่แรกเราจะไม่ใช่แบบนี้นะครับผมถ้าเราสมบูรณ์แบบเราจะไม่เฟลฟิกในวันนี้นะครับผมไม่มีใคร ไม่มีใครสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่แรกหรือบางคนอาจจะสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่เกิดแต่ที่นี่ไม่ใช่ครอบครัวของเราคือเป็นครอบครัวที่เกิดมากกับพ่อแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้นะครับผมกับอ,อยู่แผ่อยู่ม้านีน้ก็อายุน้ำคุณย่ามาตั้งแต่เด็กก็สู้ชีวิตมาชนคุณแม่ได้พาประโยชน์ต่างประเทศแล้วก็ได้ไปดิ้นรนชีวิตต่างๆทําคลิปวิดีโอทำคอนเทนต์เมื่อแปดเมื่อประมาณเก้าปีก่อนจุดเริ่มต้นก็อยากแค่อยากอยากมีคนรู้จัก พี่อยากเป็นเนไอดอลเนีสูงเห็นไหมเนี่ยไอเตียงโมเซลเบอร์อะไรตอนนั้นแ่ะพี่เตียงโมเซลเบอร์ขึ้นก่อนนะครับผมต้องให้เครดิตพี่เตียงโมเลยว่าสมัยก่อนพี่เตียงโมเซลเบอร์เนี่ยคือจนเอ่อมาแรกๆเราก็เลยดูพี่เตียงโมเป็นเออทำไมแกทำนที่นั่นนี่โน้นจังเราอยากทำเหมือนแกจังจนเข้าไปคอมเมนต์เริ่อคอมเมนต์จากคนดูเราแค่หนึ่งคนสองคนเราก็ไปดูเล็บมาเลยว่าพี่เตียงโมแกทำอะไรของแกทำไมคนชอบดูแกจังเราก็เลยไปดูจนมาเฮ็ดคลิปมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ได้รู้จักกับพี่เตียงโมผ่านออนไลน์ที่ไม่ได้เจอกันสักที นะครับผมก็ก็ขอบคุณ f c แฟนคลับแฟนเพลง f c หน้าเวที FC หน้าจอ f c วันนี้แล้วก็ทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการผักกันในวันนี้กับผมยังตอบแทนครับนอกจากความจริงใจไม่มีอะไรนอกจากความจริงใจเพราะว่าอาจจะเป็นคนเบาเบอกมาโลภวกๆบอกพูดตรงๆแต่แต่ไม่มีอะไรเป็นคนที่พูดจากใจทุกๆอย่างขอบคุณครอบครัวขอบคุณผู้มีพระคุณ,คณทุกๆท่ทานในวันนี้ที่ที่คอยดูแลซัพพอร์ตนะครับผมอะไรพิษเพิเ่งดเตือนเด้ ผมจะไม่ชอบคนชื่นชมมากเท่าไหร่เพราะว่าความชื่นชมมันมันไม่เห็นข้าเปี่ยมภาดมันคนชื่นชมนเราบริเวณเท่าดีขึ้นจักหน่อยเลยเท่เาลงอเดอกไปถ้าเพิ่นตำหนี้มากเขาเมนหนึ่งสอสามสี่ผมจะที่กลับมาคอมเมนต์โกกี้วันนี้จะคิดหน้างาเรามันเ่นไ,นได้ดีพรุ่งนี้เช้ารีบเปลี่ยนตั้งแต่เช้าหรือเปลี่ยนคืนทันทีหรืออะไรเงี้ยเราก็จะปรับปรุงตลอดเวลานะครับผมก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มีคนรู้จักมากขึ้นดีมากขึ้น ก้าหน้ามากขึ้นแต่ก็ไม่เคยที่จะขอบคุณสิ่งที่ผ่านมานะครับผมถ้าไม่ถ้าไม่เจอสิ่งที่ผ่านมาไม่เจอชีวิตคู่ไม่เจอครอบครัวเราคงไม่เก่งขนาดนี้แต่ยอมรับว่า,าไม่เคยมีครอบครัวมาก่อนนะครับผมกตตัดสินใจมีขอบคุณก่อนอายุประมาณ18ปี18ปปีก็ตั้งใจที่จะมีลูกด้วยความตั้งใจของเราเต็มร้อยนะครับผมสิ่งที่ผ่านมาเป็นครูชั้นดีเป็นบทเรียนชั้นดีแล้วก็เราก็ยังเคยมีอดีตภรรยาที่ดีอยู่แล้วแต่วันนี้มัน แยกหากันไปมันเป็นเรื่องปกติของของคนเราที่เราต้องเข้าใจว่ามนุษย์คนเรามันอยู่ด้วยกันไม่ได้เป็นเรื่องปกติเที่ยที่ผ่านมาถ้าไม่ผ่านมาเราจะไม่รู้ว่าวันนี้เราต้องแก้ไขอะไรและอนาคตเราต้องทําตัวยังไงครับผมวันนี้ต้องขอบคุณทุกทุกคนด้วยขอบคุณที่น่าตัวเกี่ยวมิวสิกขอบคุณที่น่าตังเสียงตัวเกี่ยวมิวสิกนี่คือทุกมาอยู่กัน2เดือนคิวคือ2เดือนคิวง,งานถือว่าเยอะมากสําหรับพวกเราเพราะว่าเขาเป็นวงหมอลำเนาะเราไม่ใช่วงหมอลำตะกอนคือทำวง,งหมอลำขนาดใหญ่มาก่อน พอมาอยู่ตรงนี้ทําเป็นค่ายเพลงมาเช่าตึกเล็กๆอยู่โนนตุ่นจา,จากห้องเดียวตึกเดียวก็ต้องพี่ใหม่ตอนนั้นพี่ใหม่ก็เป็นคนหาให้พี่ใหม่พี่เนี้ยก็เป็นคนหาตึกนี้ให้ไปขี่หามาอยู่ฝักนกหญ่ทำไมบรูจักเลยบรูจักยังเลยก็ให้คนในพื้นที่ไปหาดูตึกไปเช่าตึกตึกเดียวจนตอนนี้เป็นห้าครูหาอยู่ด้วยกันทีมคอสตูมทีมนักร้องแดนเซอร์อยู่ด้วยกันจนมีคิวงานข้ามปีมีงานแสดงมีงานกลุ่มปิด มีงานโฆษณามีสปอนเซอร์เข้ามามันเกินความพลาดหมายของคาว่าค่ายเพลงเด็กของวงดนตรีของเรานะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนพี่หนุ่มด้วยนะพี่หนุ่มก็ไม่เคยทอดทิ้งพี่หนุ่มก็เป็นคนบ้านเหด็กไฟก็มาอยู่ถึงทุกวันนี้ก็ยังมาที่นี่อีกอยู่นะครับผมคือพี่หนุ่มเป็นคนที่โน่นรู้จักกันที่นน่นเลยแล้วก็ดูแลช่วยเหลือกันมาจนผมย้ายอยู่ที่นี่แกอยู่ที่น้นเหมือนเดิมแกก็ตามมานะครับผมไม่คิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายๆคนเลยคุณจินจังก็เป็นศิลปินตั้งแต่ ค่ายเพลงยังอยู่ที่เดิมแล้ววันนี้ยังมาอยู่ที่นี่ก็ก็ยังกลับมานะครับน้องซีแกมด้วยที่วันนั้นที่ไม่ตัดสินใจพ่อทิ้งพ่อมีคนนี้เพราะว่าเพราะเราเล่นตัวนแบบจริงๆจกที่เราแบบเราทำม,มาคิดว่าเรามันดีแล้วมันมันหมายความว่าไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ ข้าหามากครับในวันที่เราเริ่มต้นใหม่มันก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในวันที่เราเริ่มต้นใหม่ซีแก้วกับคูสิจังจก,ก็ไม่ได้ทิ้งเราห้องสิมีพนักงานบอห้องสิมีโฆษณาเขาบอรเราก็ไม่ได้การดีเขาว่าเราจะมาทําแบบนี้ได้เราไม่รู้ว่าเราจะมาขายปุ่มปิดลอบละหมื่นสองหมื่นหมื่นใบแต่ละสัปดาห์เราไม่รู้แต่แต่เขาก็ทุกคนและคนใหม่ก็น,นะฮะที่ที่ลังจะเข้ามาอยู่กับเราจนจนเกิดเป็นครอบครัวตัวเกี่ยวมือสิบแล้วก็มีเอฟซีมีแฟนคลับเข้ามาแบบ ขนาดนี้ถือว่าเกินคามากครับผมขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณคุณอ,ณอณณาจารย์สถานที่วันนี้พี่บีเ,เลือกงานที่แบบว่าสปอร์ตเรืองสถานที่โดยที่ไม่ได้จำกัดเรื่องเราอะไรเลยแบบดูแลเต็มที่ครับขอบคุณพ่อครัแม่ครัวนะครบคุณจะต้องดีนะคืออะไรที่บักคาตัวพ่อต้องต้องขอบคุณด้วยเพราะว่าอะไรไม่ดีก็สามารถแนะนําได้ผมก็ปรับปรุงตลอดเวลาครับก็พี่น้องชาขอนแกน่นฝากกาแฟเนี่ยฝากตัวน้ำตอนนี้มาอยู่ขอนแก่นเต็มตัวแล้ว นะครับผมกับเบอร์ีว่าซื้ไม่อยู่คอนแก่นเพราะว่ากับบอร์เคยมาคอนเกตเซียนะครับไม่เคยชอบขอนแก่นเลยเพราะดดเป็นคนอุดรเนาะแต่วันนี้เราไปอยู่คอแนแก่นเราก็ลงรักความเป็นขอนแก่นมากขึ้นจนแบบเออเลือกเอาเลือกเอาสิบเอฝา,าก,กตัวเป็นลูกหลานเมือง,งชอบขอนแก่นดีนะครับผมขอบคุณเอฟซีหน้าจอด้วยที่ให้กําลังใจออนไลน์ตลอดดาม่าที่ยังกับดาม่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเราเป็นคนโซเชียลบางคนอาจจะบอกว่าเป็นยังไม่รู้ว่าโดแเทก่อนชื่อฉันหากินน้ำทับเปลาเปลาออกมาแต่ละบาทเป็นเงินทุกบาททุกสตางค์ ผมไม่ได้หายินกับคำเงียบเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่ผมพูดมันเป็นเนื้อเป็นคำของคนทุกคนเวลาผมพูดคอนเทนต์อะไรออกมาแสดงคลิปออกมามันหมายถึงการต่อยอดของทุกคนผมไม่ใช่นักร้องแต่ผมสามารถให้ทุกคนมีพื้นที่ร้องเพลงบนเวทีได้ครับขอบคุณดักทีเชเด